เออ แมวดีครับ <laughs> มากับเพื่อน <laughs> ครับผม นี่คือจุดไฮไลท์ของของที่มอหินขาวครับ ก็ this is the highlight of เอ่อครับ อะไรนะครับ ไม่มา อยู่บ้าน ก็จะให้ดูวิวครับ Thanks for watching from Stonehenge, Thailand.